สวัสดีครับวัยรุ่นเฮโฮเวอร์เป็นทุกคน วัน นี้เนี่ยผมจะมานำเสนอป้ายสุดมันนะครับ
Baba Booey.
ฟังผมดีๆนะครับ หาแฟนครับมาบ้านที่ ยี่สิบสาม ว้าว สุดยอดมากเลยครับ ผมเกิดมาไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน นี่ไงบ้านที่ยี่สิบสามหาแฟนเหรอ ขอมาให้จีบกันด้วย ยิงยิงยิงหมด เลยเอาไปมึงไง บุ้ม เออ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 ไปหมดเลย เฮีย ตรงไหนหมดเลยเออตรงไหนไม่จะหาแฟนครับผมเนี่ย เฮ้อ กินหอมมึงก็ไม่เว้นหรอก เบอร์ไม่ ควาย เออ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 หาแฟนมึงอะ มึงดูป้ายสุดหันษานี่สิ ไป ออนไลน์มึงอะ เชื่อบ้านฝนตกว่ะ ไปไปไป มาเราที่ชั่วอะไร เออมันต้องยิงกัน ไหนตอนนี้ เอ๊ะป้าต้นไม้บ่ เนี่ยได้ตังค์แล้วฮ่าเนี่ย โพลิสเหรอ ไอ้เหี้ยมันล็อก ไอ้ปันมีตรงที่นอนไหม มาช่วยกันหน่อย มันตีน ตอนนี้มันหัวเราะยอกกูเนี่ย มาช่วยกันหน่อยดิ กูอยู่กับไอ้โรคจิต ใช่ป่ะต้นไม้ต้นไม้ กดโกยังไงวะ ลูกบ้านอ๋อ ฮ่าฮ่าเนื้อ ยังมีวีหวอวีหวอด้วยปะ ใต้แล้วใต้แล้ว ว้าวดีค่ะกูอยากตาย โลเพอะไรเนี่ย มึงมาตั้งแคมป์กูตรงหน้า หน้าไอ้ โรงพัก what the fuck Oh my god เหี้ยมึงขี่ลัมโบกินี่มาเนี่ย ไปไปไป ไปไหนต่อดิ อยากย้ายเซิร์ฟอ่ะ วัยรุ่นชอบปั่น มีไก่ เออ yeah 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 come on bro เอ้ยรถรถต้องเสกรถต่อหน้าผมเลย เดี๋ยวไม่ใช่รถนี้ สุดหล่อวะซาน แต่มันหล่อคัก เฮ้ยมีคนตายมาดูตรงนี้มีคนตายยิงดิ ฮ่าฮ่า ว้า มันสุดๆว้า ขับรถแม่งไปเลย โอเครถแม่งกูขับอยู่กูขับอยู่ เดี๋ยวผมพาลงน้ำคุณผู้หญิง ว้าวไปด้วยกันเถอะ ว้าว บายอะไรบายอะไร อย่าเพิ่งไปดิยังไม่สนุกเลย มีโจรกูเป็นเป็นโจรดีกว่าเออเยี่ยมมากเยี่ยมงอนงอน ค่อยเจอกันใหม่ไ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 ม่มึงต้องอยู่ก่อนเว้ย บึ้มแม่ง ไลน์ ไอ้คน toxic เลย แต่เราเป็นคน toxic ดีนะครับเราไม่เอ่อ อะไรล่ะ ห้าม online dating ครับนะอย่าผมไม่สนับสนุนครับเหมือนกับป้ายเมื่อกี้อะหาแฟนครับ what the fuck สุดหล่อ โอ้ my god หล่อสุดๆ ย้ายเซิร์ฟไปย้ายเซิร์ฟ <laughs> กูได้คลิปลงแล้ว อย่าด่ามาเด้อ อันนี้ผมทำเพื่อเอออะไรล่ะ สันติภาพ หล่อสุดๆ กูอยาก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจีบได้ป่ะวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Yes อยู่ดีก็ได้ ออนเขียนยังไงออน ออนไลน์ใช่ไหมออนไลน์ ไอ้มันเซ็นเซอร์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงขี่ซ้อนท้ายกันอย่างนั้นหรือ ยุ่งอะไร ยุ่งอะไร roleplay ได้แต่ห้ามออนไลน์นะฮะ Online dating no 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 ย้ายเซิร์ฟกันดีกว่าไปหาพวกวัยรุ่น